โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่น้องปามี่ก็เดินทางมาฮอด นาเพิ่นแล้วเนาะเฮาก็สิได้ย่างเข้าไปหาน้องเพิ่นเลย เพิ่นก็อยู่ในเถียงนี่แหละประจำว่าซั่นบ่ได้ไปทางใด เข้าไปหาน้องเพิ่นกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นทางเถียง สาวๆนั่งอยู่ทางในเนาะ ฮอดเลยสบายดีแม่
สบายดี
โดยสบายดีเด้อน้อง น้องเพิ่นก็เนาะคือว่าสิอาการหนักแฮงจนบ่ปากบ่เว้านำโดยน้องเพิ่นชื่อหยังก็แม่
อืม อืม เออ นิสา
ชื่อน้องสาเนาะ อ๋อเพิ่นอายุจักปีแล้ว
ซาปลายปีละ
20ปลายปีเนาะ
25แล้ว
อ๋อ แต่ว่าน้องเพิ่นนี่ก็อยู่ไร่อยู่นาประจำเนาะ
ประจำมาเรือบ้าน
บ่ได้เมือบ้าน
อืม
อ๋อ โอเค
มาขอตัดแหน่ขอตัดแหน่กับหอยตัดได้เด็ก มันยาว
เออเพิ่นบ่ให้ตัดเด้
ทางเราก็หน้าตาดีเนาะ
โดย
หน้าตาดีแบบว่าเป็นแนวนี้ใส่เนาะ
อายุ20 ปลายปีเนาะ เพิ่นก็เป็นตั้งแต่ยังอายุ10ปลายบ่
จักสิว่าจั่งใด
คุณเนี่ย
เป็นอาการที่ว่านี่
เราอายกล้องบ่ถ่ายเอาละหลายดอก <laughs>
อืม
มื้อนี้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะ
บ่ทันได้กินดอก
อืม
หากระดึงลุกไปนอน
ติ ทางแม่เด้ซะ
แม่ก็กินมาจากบ้าน
อืม
น้องเพิ่นยังบ่ทันได้กินกินสวยสิคุมื้อบ่
อืม สิแล้วทั้งเทื่อก็กินค่ำทั้งเทื่อก็บ่ได้กินเลย
น้องเพิ่นนะ
อืม
บางเทื่อบ่กินเลยหมายถึง
ทั้งเทื่อก็บ่กินเลย
มื้อหนึ่งนะ
อืม
เพราะว่า
อ๋อเพิ่นคืออยู่เพิ่นบ่หิวบ่เนาะ
จัก มันก็บ่ฮู้จักมันใหญ่
เราก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
อืม
บางเทื่อก็ หยังก็จักมื้อสูงสุดบ่กินข้าว
ทั้งเทื่อก็ได้สองมื้อก็บ่กินนะ
บ่
ลุกมาก็กินกินแล้วก็ จักมันหยังบ่ได้คือบ่ได้หยำได้คันได้กินนะ
บ่
ไหลรุดเข้าปาก
อืม
อ้าวบ่คาคอบ่ติดคอเพิ่นบ่
บ่จักนะมัน
อ๋อ
รู้จักนำเลาเนาะ
บาไม่ได้กินนะ
อืมจักสิ
คันได้กินนี่ก็ ตั้งซ่าตั้งครัวแล้วกินนะ
แต่ถ้าตามที่เบิ่งเนาะอาการเลาสิหนักกว่าน้องคนนั้นเนาะ
แม่นเพราะว่าเราบ่
เพราะว่าเพิ่น
ได้ตอบสนองบ่ได้เว้ารู้เรื่องอันนั้นผัด
โดย หนักแรง
เว้าว่าบ่รู้หักรู้เดะ
อืม
บางอย่างก็รู้เนาะ
อันนั้นน่ะยังว่าเพิ่นแบบร่างกายเพิ่นก็ทำงานได้เด้
สื่อสารรู้
น้องคนนี้ร่างกายก็แบบ
มีแต่ของเก่าเฮ็ดหยังบ่ได้
ทำงานบ่ได้ โดย
อืมแต่กี้เราก็บ่ได้ปานนี้เนาะ
อืม
แม่นแต่ก่อนเห็นเพิ่น เป็นปกติคนเราเนาะแต่ว่าเพิ่นอาจสิแบบไปดุแต่ก่อนน่ะ
อืม แบบว่าเคยไปรักษาแบบว่าไกลสุดนี่อยู่ไสพาเราไปรักษา
ไปบ่ยา
คนได้สวรรค์
ไกลสุดอยู่สวรรค์
อืม
อยู่แถวแบบว่ามุกอิหยังอยู่ไทยบ่เคยไป
บ่ได้ ไปจักเทื่อ ไปนำบ่มีเงินไป
อืม บ่มีเงินก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
ต้องใช้เงินหลายเนาะก็บ่ติเราบ่มี
เออ เอาบ่มีเงิน
ติบ่
คือว่า
ไป
ว่าเพิ่นเนาะก็อยากให้ลูกเซาเนาะเฮ็ดแนวใดซะมันบ่มีเงิน
อืม นี่ก็เพิ่นน่ะขายหน้าครึ่งหนึ่งบ่ได้
ปัวแล้วนะ
ปัวรุ่นเพิ่นเป็นอยู่เด้
อืม ขายนาครึ่งหนึ่งแล้วยังบ่เซาบ่
ขายครึ่งหนึ่งแล้วยังบ่เช่าอยู่ แต่ก็บ่จักความไปดอกอยู่ซื่อบัดนี้ บัดสิไปทางใดเงินบ่มีแล้วบัดมีเงินไป
ญ้อนว่าบ่มีเนาะ โดย
อืม จนว่าปัวมาเว้าง่ายๆก็รักษามาทุกวิธีแล้วเนาะ
อืม อืม
รักษามาเบิดทุกวิธีแล้วยังบ่เซาแบบ
อืมเศร้า
แถมยังหนักไปอีกเนาะ คันสิเว้าแล้วก็ แต่เป็นจั่งใดทางเราก็ให้กำลังใจเนาะ บ่รู้ว่าสิช่วยเพิ่นแบบใดเนาะแม่น้องปามิ
อืม
โดย
ผู้นั่งยิ้มผู้เดียวอยู่ <laughs> จื่อกันได้อยู่บ่นี่ ฮะ
<laughs>
เพิ่นไปซื้อสิบ่จื่อดอกเนาะ
บ่จักดอก
บ่จักดอกเพราะว่าเบิ่งอาการของเลาก็แต่ก่อนเราก็เคยเห็นเลาอยู่เนาะ
อืม อืม
ก็บ่ได้หนักขนาดนี้แต่ซุมื้อนี้เบิ่งคือเลาสิแบบ
อืม
หนักแรงอาการเลาเริ่มสิบ่จักบ่จื่อหยังแล้ว
แบบว่า บ่จักหยังสิลืมๆมา
แม่น
แม่นแม่น
หยังนะ
ย้านบ่รู้เมื่อหยังเลยส่ำนั้นเนาะ
อืม
แม่นขนาดทำร้ายตัวเองยังบ่รู้สึกเจ็บน่ะสาวสาย
อืม
ให้ขอเบิ่งมือเราให้ <laughs> หยิกตัวเองบ่นี่
อืม
บ่เจ็บบ่นี่ แม่นบ่เลยบ่แป้วแท้นี่
อืมแม่นเบิดได้
บ่เจ็บบ่น้อง
มันโตกัด
อื
กัดก็จนเลือดออก
ม
เออเอ้ยกัดจนชิ้นสิขาดออกแล้ว
แล้วบ่ อู้ย
อืม
จนเลือดแตกออกจนชิ้นสิขาดบ่
อืม เลือดจนสิออกแล้วกัด
คือแม่ก็ห้ามอยู่บ่เวลาเพิ่นห้าม
ห้าม
หากบ่แพ้แล้วเนาะ
บ่แพ้เด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ทำร้ายแม่บ่
บ่ว่าเฮ็ดหยัง
อ๋อ
เออ
แต่ว่าเพิ่นทำร้ายตัวเพิ่นเอง
อืม ร่ายตัวเอง
ใครอยู่เนาะเพิ่นยังแบบว่าบ่ทำร้าย
อืม ก็บ่ได้เฮ็ดกับไผลูกหลานเวลาลูกหลานมาให้เที่ยวให้กวนก็
ผู้อื่น
เดี๋ยวเบิ่งซื่อ
เออ
โดย
ก็ยังใครเนาะ
อืม
เราบ่ทำร้ายคนอื่น
ยังบ่ได้ทำร้ายไผทำร้ายตัวเอง
อืมโดย
ว่าเฮ็ดนี่ได้ บ่จักเขาเฮ็ดน่ะเบิดปัญญา
<laughs>
เนาะ
นะพ่อแม่ก็เนาะบ่จักเขาเฮ็ดว่ะ
โดย
ปัวก็ปัวมาแล้วติ
เออ
ยาที่เพิ่นให้ค่ะ กินแล้วมีแต่อยากนอนมีแต่นอนเนาะ
อยากนอน ชักก็ชัก ชักก็ได้เข็มชัก
บ่ เพิ่นซักให้นะ
เพิ่นว่าชักยาดีประสาทเด้เพิ่นว่า
อืม
ก็ชัก
แบบว่าเวลาเราสินอนน่ะเราก็นอนแบบปกติคือเราอยู่บ่
นอนแล้วก็แม่สินอนโลดได้
ค่อยๆลงบ่
นอนก็เอาแขนศอกตั้งชะงกอยู่หั่นได้
ถ้าเพิ่นก่อนเพิ่นสินอนหลับน่ะบ่
เออๆ
เพิ่นแบบว่าเฮ็ดแบบใด เฮ็ดให้เบิ่งได้บ่
แขนศอกเพิ่นสิตั้งได้เนาะ
อืม
ตั้งจั่งซี้วะ
ตั้งแล้วก็ชะงกอยู่ในคอนี่ชะงกอยู่บ่ได้ลงใส่หมอนคอน่ะ
ซี้น่ะบ่ ท่านอนเพิ่นน่ะ
อืม
ถ้าเราหลับไปเลยแล้ว
อ๋อ
ถ้าเมื่อยเพิ่นแหล้ว
จั่ง เออ
ปงหัวลงมันหลับ
เว้าแล้วก็
ยากได้นอนก็นอนยาก
จักสิว่าจั่งใดเนาะโรคแบบนี้
อืม
แม่นอาการเลาก็
อาการแบบนี้
จักสิว่าจั่งใด
จัก
เออ
คันเว้าแล้วก็แม่น้องปามี่ก็บ่เคยเห็นนะ
แม่น
อืม
คันเว้าตรงๆตามตรงก็อาการแบบนี้นะ
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
แบบคันเว้ากัน นอกจาก <laughs> จักสิว่าจั่งใดแหม
คือว่าอันน้องเต้าเพิ่นก็ว่า
คันสิว่าป่วยอิหยังก็เนาะเป็นคล้ายๆแต่ก่อนเลาก็ เป็นป่วยโรคอิหยังมาบ่เข้าใจนี่นะ
ว่าย้านมันเป็นนำสมองเนาะสมองเคลื่อนบ่วะ
ตอนที่ว่าเราตกเรือนเด้
อืม
ว่าซักลงก่อนนะ
มันเป็นสมองเคลื่อน
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสมองเคลื่อนแล้วแบบว่าแล้วเราก็บ่ได้รักษาจั่งซี้บ่เลาเลยอาการหนักเข้าหนักเข้าจั่งซี้บ่
ว่ะ ถ้าก็ไปรักษามันหักมันบ่เซาแล้วเนาะ
เราก็รักษาอยู่เนาะ
รักษาอยู่บ่ได้ป้าดอกมันหักบ่เซาอะ
รักษา รักษาเว้าง่ายก็จนสุดความสามารถเนาะเงินก็จนเบิดจนเมื่อยซี้นะ
อืม เบิดเงินเลย
โดยจนขายนาคือเว้านั่นเนาะ
เบิดได้จังว่านั่งซื่อ ไปขายนะ
ขายนาครึ่งหนึ่งก็สิขายเบิดก็บ่มีนาเฮ็ดข้าวกินได้บัดนี้เนาะ
ครึ่งหนึ่งพู้นแหละ เออ
โดย
ขายเบิดได้ก็บ่มี
แฮ่งกะเต็กได้บัดนี้บ่มีนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินบัดนี้แฮ่
โดย
เออ
งสิหนักไปแล้วเนาะ
ไปนี่นะเฮ็ดนี่นะสามัน บ่มีอันปัวเด้อว่ะไปปัวก็เงินบ่มีล่ะเฮ็ดนี่นะ
อืม ค่าอันเพิ่นบ่ได้กินยาค่าแบบว่าบ่ได้ปัวนี่ประมาณจักปีอะ
ได้ ปีปลายได้
ปีปลายบ่
ที่กินอยู่
อืม
บัดนี้มันนักหนาได้กินมันมีแต่นอนได้เดี๋ยวหยุดบัดนี้
อืม
ซักก็นอน
โดย
มากินก็นอน
ซักก็นอนกินก็นอน
ไปซักแล้วก็บ่ได้กิน บัดนี้เฮาได้ไปซักเรื่อยก็เอายากินมาให้นอนมีแต่นอน
เวลาเราสิไปอาบน้ำนะเว้าขอโทษนำว่าขออนุญาตนำ FC หลายๆเนาะเวลาเราแบบปัสสาวะอิหยังนะปวดขี้ปวดเยี่ยวนะ
เฮานี่แหละ
พาไปบ่
บ่ได้พาไป เทื่อนั้นกลับบ่อนเลย ขออนุญาตนำ
เออ
โดยโดย
กับบ่อนเลย
อืม
อืม
วิทงเหยื่อ
แม่ได้เป็นผู้เลี้ยงผู้เมี้ยนบ่
วิทงเหยื่อก็เหนียวโลด
เออ
โดย
ว่าจักเฮ็ดใด
ถือว่าหนักแรงเนาะอาการ
ปัญญาล่ะวะ <laughs> บ่จักของเฮ็ดว่ะ
อืม
บางเทื่อเราแบบคิดอยากทำร้ายตัวเองก็หาสัตว์ไปเบิดแล้วนำแถวนี้บ่
อืมดีแล้ว จักไป
อืม
ปวดไปนี่จ้ะ
ดีแล้วเราบ่เอาหัวโดนหัวแตกอะเนาะ
อืม จำบ่ปิหัวก็โลน
บ่โอ้
เออ
อืมเคยบ่แบบเอาจนหัวแตกประมาณนี้จน
หัก
เคยบ่
ยังบ่แตกดอกเนาะเราห้ามก่อนนะนั่นน่ะบ่
มันหักบ่ได้ มัน
โดย
แบบว่ามันโดนก็ว่าสิ หัวมันว่าสิโนสิหยังก็บ่ได้เป็นหยังนะ
โดยแต่ว่า
เออ
นั่งแต่อัน
ผิวหนังนี่เคยบ่แบบว่าทำร้ายจนเลือดเจ้าของออกจั่งซี้นะ
โอ้ยเราว่า
มีออกนะ
จนชิ้นสิขาดออก
อ๋อ
ออก
แล้วว่า
บ่อ๋อ
อืม มันสัดแต่มันก็เตะเนาะเตะเลือดออกตามคอตามหยัง
อืม นั่นเนาะเบิ่งมือเราก็มีแต่บะมีแต่แป้ว
อืม แม่นบ่ได้นี่ มันเฮ็ดแห้งแล้วก็เลือดออก
อืมถือว่าหนักหนาสาหัสเติบเนาะ
อืม
โดยโดย
เคสนี้ ถือว่าหนักที่สุดเลยที่เรามาเจอมา
แม่นแหละ ที่เคยไปทำคลิปใส่ก็บ่ได้หนักส่ำน้องคนนี้ได้
โดย
อืม
ทางเรามามื้อนี้ก็บ่ได้ มีแนวมาฝากมาต้อนเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
โดย โดยมาเทื่อหน้าเนาะเราก็ยังสิมาอีกอยู่
มื้อหน้าเนาะ มามื้อหน้าเดี๋ยวเราสิอยากกินหยังเพิ่นมักกินหยังเป็นพิเศษนี่เพิ่นเคยเว้าบ่
บ่ได้ว่าหยังเอาชื่อมาให้ก็กินอยู่
อืม โดยแต่ว่าขนมนมนี่เรากินบ่
กินเราตั้งไว้ก็กินอยู่
เออ โดย ทางเรามามื้อนี้ก็เราก็บ่ได้ซื้อขนมหรือนมมาฝากเราเนาะ
โดย
ก็มีแต่มื้อหน้าพู้นแหละทางเราสิมาเยี่ยมยามใหม่ก็อาจสิมีติดไม้ติดมือมานำอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเราเอาเงินให้เพิ่นนี่เพิ่นสิรู้จักรับอยู่บ่เนาะ สิลองเบิ่งกันเด้อ
โดย
สิลองเบิ่งกันไปแม่น้องกามิ เอาบ่นี่ เอาบ่ เอาบ่แม่น รับเอาได้บ่นี่
เบิ่งเพิ่นคือสิบ่รู้
เอาบ่
เอาบ่เงินซื้อกินนี่น้อง
เอาบ่ เพิ่นบ่รู้เนาะเดี๋ยวเราก็ให้ทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย อาการหนักแฮงเนาะเพิ่นก็บ่รู้เรื่องหยังเลยเบิ่ง
อืม
เพิ่นสิว่าตอบสนองบ่ได้แล้วเนาะสื่อสารกันบ่ได้แล้วตามเบิ่ง
เออเพิ่นแล้ว เพราะว่าเบิ่งอาการน้องนะ
มีแต่ทางน้องเราก็ลองเบิ่งเนาะว่าทางน้องเพิ่นสิรู้จักกันว่าตอบสนองนำเราบ่เนาะหรือว่าสื่อสารได้บ่ทางเราก็สิได้ให้แม่เนาะ
โดย โดย โดย
ไว้ซื้อขนมให้เอื้อยเพิ่นกินเนาะ
โดย
ดีขอบใจหลาย
มันใจเล็กๆน้อยๆทางเราก็เนาะ
ใจหลาย
โดย
โดย
ที่ไปหาซื้ออันนี้กินแหละมาให้เพิ่นปิ้งไก่ปิ้งกาเพิ่นกินอยู่ซื้อมาให้
โดย โดย
ปิ้งไก่ก็กินอยู่เนาะ
กิน
มามื้อหน้าเราก็สิซื้อมาให้เนาะ
แนวกินเนี่ยยังเอามาห่อยแล้วก็กิน
โดย
แต่ว่าบัดเพิ่นบ่กินก็คือเว้าแล้วบ่
โดย เบิดมื้อก็บ่
เป็นมื้อ
กินก็บ่ได้เอาลุกมาคะแนนกินก็
กินบ่ โดย
คำว่าลุกมาก็
คันคือสมมุติว่า
เฮาลุกนั่งก็นั่งอยู่ซี่แหละถ้าอยากเพิ่นได้จังไปกิน
โดย
คันเวลาเรา อยากเข้านี่ก็แม่ได้พาไปบ่
ไปกินเอง
ไปเองได้อยู่เนาะ
เอาป้าไปเด้ป้าไปน้ำห้า
เพิ่
ย่าง
น
นย่างไปบ่หรือว่า
ได้อยู่บ่
ย่างไป
อ๋อ
ย่างก็เช่ไปนะ
เออจับไม้จับหยังไปเนาะ
โดยโดย
ไปฮอดก็เติมบ่ได้นั่ง
เพิ่นแบบว่าคันเว้าแล้วก็อยากอ่อนแน่เนาะ
เออ มันขนองอ่อนแล้ววะ
โดย
เป็นรอยมันยังเนาะมันอยู่ของเก่า
บ่ได้ย่างเนาะ
โดย
บ่ได้ย่าง
โอ้ยมาเห็นบัดนี้ก็ถือว่าหนักกว่าเก่าแรงเนาะ
โดย
จั่งใดก็ทางเราก็มีแต่เป็นกำลังใจขอให้ทางแม่และเอื้อยเพิ่นสู้ๆเนาะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บไวๆ
โดย โดย
แต่กี้สาวๆก็เคยหลิ้นนำกันกับเพิ่นอยู่เนาะแต่กี้ก็เป็นหมู่กันอยู่
อืม โอ้มาดินนำกันตะกี้
โดย
เพิ่นก็หน้าตาจบงามเนาะผัดมาเป็นแนวนี้
โดย แต่ก่อนก็เห็น
หน้าจาเพิ่นจบ
อ้าว
เพิ่นเลาะกลางบ้านก็เพิ่นก็เป็นตาแพงอยู่
เป็นตาเพลงจบงามเลย
โดยเป็นตาฮักอยู่
แต่ว่าเราเป็นซี่ก็เราก็ไปแล้วหาเงินหาคำหมู่เพิ่นแล้ว
แม่นมีผัวมีลูกคือหมู่แล้วเนาะ
โดย
เออมีได้เนาะ
คันเว้าถึงนะเห็นตอนนั้นน่ะเลาก็ผู้งามเนาะบ่ได้ขี้ร้ายเด้น้องคนนี้นะ
อืม
โดย แต่ว่ามาเห็นอีกทีก็คือว่าอาการหนัก
คันสมมุติว่าสิให้เรานั่งดีๆนี่บ่ได้บ่ลอง
บ่ได้ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้
ไปชี้แล้วนั่ง
เพิ่นนั่งท่านี้ตลอดเลยบ่
แบบชี้แล้วนั่ง
คันเหยียดขาก็เหยียดบ่ได้บ่
เอาดึงลงก็ ดึงขึ้นคือกินนี่แล้ว
เออ
โดย
มันแบบมันเข่งขนองว่านี่ได้
เนาะ
โดยสิขอให้ FC เบิ่งหน้าตาน้องเพิ่นเนาะ
แล้วก็
แต่ว่าตอนนั้นก็
ทางรู้สึกอายเนาะ
โดย
อย่างอื่นบ่รู้สึกแต่ว่ารู้สึกอาย
อืม หน้าตาเพิ่นก็
ผู้จบผู้งามเด้อ
โดยหน้าตาดีอยู่แต่ก่อนโอ้ย แฮ่งกว่านี้เพิ่นเป็นตาแพงแรงเพิ่นเลาะ
แต่ข้าบ่เป็นหยังนะเว้าเป็น
ไปตามกลางบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นอาการเพิ่นก็บ่ได้หนักส่ำ
ตะกี้นะเว้าเป็นบ่
เว้าเป็น
นี้ก็เห็นอยู่แม่น้องปามี่ก็
ถ้าเป็นนี่แหละ บ่ปากบ่เว้า
อืม
ตายแม่ก็บ่ปาก พ่อแม่ก็โอ้ยเฮ็ดให้ได้เด้ จักคมเฮ็ด สิเอาไปกวดกะแพทย์หมอเขาสิถามว่า
โดย
เวลามันบ่เว้ามันบ่ปากเด้เนาะเพิ่นเขาสิเว้าได้ว่ะสิแพทย์หมอสิให้ว่ะ
โดย
แม่ได้เว้าแทน
เออเอาเว้าได้เด้เนาะ
โดย
ก็สิปัวมาสุดวิธีแล้วเนาะทางแม่ก็
อันนั้นอยู่ซื่อน่ะบ่จักของเฮ็ด
โดย
ขายนาจนเบิดครึ่งหนึ่งแล้วอะ
<laughs> ขายนาก็เบิดครึ่งยังบ่เช้าอยู่
ยังบ่เซาอยู่คันขายเบิดก็พอแห้งแล้วเนาะบ่มีข้าวกิน
เบิดก็บ่มีแล้ว
อืม
โดยนะทางเฮาก็เนาะมาเยี่ยมยามในเทื่อนี้ก็
โดย
มีแต่เป็นกำลังใจให้หายไวๆเนาะสู้ๆ
โดย
อันนี้
ก็
ให้ดีให้เศร้าอันแล้วว่าเฮ็ดจังไดวะ
ให้ดีให้เซาปกติเนาะกลับมาเป็นปกติ
โดย ทางเราก็เป็นกำลังใจให้แหละเนาะ
โดย ทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับเนาะมื้อหน้ามื้อในพ้อกันใหม่เนาะโดยสบาย
โดย โดย
สบาย
ดี
สบายดีแม่
ดี ดีมีแฮง
สบายดีเด้อทางนั้น
อือ
<laughs>